มาถึงข่าวของสาวคนนี้กันบ้างดีกว่าครับกับสาวขนมจีนครับเรียกว่าความรักของเธอกับไฮโซนะครับเรียกว่าคุณอะไรนะเคนสารศาสตร์ใช่ไหมเขาเป็นไฮโซ
เคนคุณเคนโอ้โหเรียกว่าหวานแหววมีการเซอร์ไพรส์กันนู่นนี่เต็มไปหมดเลยแล้วขนมจีนไปงานปุ๊บก็โอ้โหเอาดอกไม้ไปให้เอาของไปให้
ใช่นะฮะ แน่ ก็สวีทหวานกันแบบนี้นะครับล่าสุดก็มีคนสังเกตว่าเธอเนี่ยเดี๋ยวนี้ชอบใช้แต่ของแบรนด์เนมเนี่ยติดนิสัยไฮโซมาหรือเปล่าไปดูกันครับ
เออ ครับ
เสียงดีกันทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับสำหรับสาวขนมจีนกุลมาศครับตอนนี้ก็กำลังสอนน้องสาวที่คลานตามกันมานะครับอย่างขนมหวานเพื่อเข้าประกวดร้องเพลงครับนอกจากนี้นะครับหลายคนเนี่ยสังเกตว่าช่วงหลังเธอใช้แต่ของแบรนด์เนมหรูหราครับเหตุนี้เนี่ยก็เลยทำให้ถูกโยงไปว่าเพราะมีแฟนเป็นไฮโซอย่างคุณเคนสารศาสตร์หรือเปล่าถึงต้องติดแบรนด์เนมครับ
ขนมจีนน่ะทำงานมาประมาณตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งจะมาเริ่มแบบใช้เงินเมื่อไม่นานมานี้เองเพราะเรารู้สึกว่าโอเคน้องเราก็จบ high school ที่ต่างประเทศแล้วหาความสุขให้กับตัวเองให้รางวัลตัวเองบ้างมากกว่าไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับพี่เคนค่ะใช่ก็มีบ้างตามเหมาะสมเพราะว่าบางทีเวลาเรามาออกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันเป็นเรื่องความสามารถของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ support เขาเต็มที่ที่สุดที่เราสามารถทำได้อะไรเงี้ยให้เขาทำให้ดีที่สุดละกันค่ะอยากจะให้ทุกคนเปิดโอกาสให้กับน้องสาวขนมจีนด้วยละกันชื่อขนมหวานนะคะก็ความจริงเรื่องเทคนิคการร้องเนี่ยมีบ้างแต่ว่าสอนเรื่องความมั่นใจมากกว่าเพราะว่าเขาตั้งแต่เด็กจนโตเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบขี้อายมากๆให้มั่นใจในตัวเองค่ะเพราะว่ามาได้ถึงขนาดนี้แล้วก็มาจากตัวเองล้วนๆไม่ได้มาจากพี่สาวเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ให้เขามั่นใจว่ายังไงเขาทำได้แน่นอนค่ะ ก็คงเป็นอะไรที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความงามมากกว่าเพราะว่า บางบางครั้งเราเรามีสูตรที่เราแบบว่าไม่ได้บอกใครเอาไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะแชร์ให้กับหลายๆคนที่ที่บางทีเขายังหาอะไรที่เหมาะกับตัวเขาเองไม่ได้น่าจะประมาณกลางปีนี้ค่ะขนมจีนน่าจะเรียนจบนะประมาณเดือนเดือนสี่เดือนห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากเรียนจบปั๊บก็คงแบบเต็มที่กับการการกับธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับได้เห็นภาพกันไปเนี่ยขนมหวานน่ารักจริง
อ่า
นะครับผมก็มาต่อกันนะครับหลังจากเริ่มต้นปีกับการฉลองปีใหม่กับแฟนหนุ่มเคนสารศาสตร์ไปแล้วนะครับงานนี้ขนมจีนเนี่ยก็เลยโพสต์อวดนะครับความหวานให้แฟนๆได้อิจฉาตาร้อนกันเบาๆก่อนที่จะกลับมาลุยงานต่อครับเพราะว่าหลังจากทริปนั้นจบเนี่ยเธอกลับมาทำงานอย่างจัดเต็มรับงานทุกวันวิ่งงานวันเหนื่อย สองถึงสาม งานเลยทีเดียวจนตอนนี้ฝ่ายชายก็เริ่มบ่นว่าน้อยใจเพราะว่าไม่มีเวลาให้นะครับแม้กระทั่งวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปว่าจะมีเวลาให้ฝ่ายชายหรือเปล่าครับ
ช่วงนี้ก็มีน้อยใจนะแบบช่วงนี้น้อยใจบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้คือพอช่วงนี้พอหลังจากปีใหม่ใช่ไหมเราไม่ได้รับงานพอคราวนี้รับเนี่ยก็แบบวันหนึ่งสองสามงานอะไรเงี้ยวิ่งหลายที่อะไรเงี้ยค่ะจนแบบปกติหลังเลิกงานเราก็จะเจอกันได้อะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้เหนื่อยจริงๆก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ขอขอพักแป๊บนึงอะไรเงี้ยเขาก็แบบโอเคให้เราพักผ่อนอะไรเงี้ยเป็นคนไม่ค่อยง้ออ่ะง้อไม่เก่งเลยค่ะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แบบเหมือนพี่เคนบอกต้องหายเองอะไรเงี้ย <laughs> ก็ไม่เชิงโมโหอะไรเงี้ยแต่ก็แบบน้อยใจตามเรื่องอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็แบบคุยกันรู้เรื่องเขาก็แบบให้กำลังใจเขารู้ว่าเราเหนื่อยอะค่ะวาเลนไทน์ปีนี้เหรอคะก็คงอาจจะไม่ได้ไปไหนไกลค่ะแต่ว่าพี่เฮงก็บอกเนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นนะว่าวาเลนไทน์นี้จะไปทานข้าวที่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็คงเตรียมเซอร์ไพรส์ทำเรื่องแต่ว่าเออก็คงอยู่แถวๆในในกรุงเทพด้วยแหละเพราะเผื่อมีงานมีอะไรเงี้ยเราก็คงไปงานก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือยังอาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นวันธรรมดาหรือเสาร์อาทิตย์ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ไม่รู้ติดคิวละครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยต้องลองดูใช่ค่ะแผนอะไรจะเซอร์ไพรส์อะค่ะก็มีนะคะดูไว้ให้หลายอย่างมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ลองดูว่าจะเป็นยังไง
นี่เป็นไงให้ดูกันไปนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้ชอบจริง
<laughs> น้องสาวเขาใช่ไหม
ขนมหวาน
แต่ว่าโอ้โหสวยทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะพัดใช่ไหมครับ
อืมชอบชอบ
อืม <laughs>